ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ และตอนนี้เป็นการรีวิวผลปีศาจทุกผลในวัน Minecraft Mod Onepiece นะครับ และตอนนี้เป็น EP ที่ 8 กันแล้วนะครับ โอเค ถึง EP สุดท้ายกันแล้วเว้ย มานะครับ เรามาดูผลใน EP นี้กันเลยว่าจะมีผลอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากผลแรกคือผลอูชิอูชิเป็นผล อายีราฟนะครับ แล้วก็ผลที่ 2 เป็นผลโมกุโมกุเป็นผลอะไรไม่รู้นะครับ แล้วก็ผลที่ 3 เป็นผลฮิโตะฮิโตะเป็นผลโมเดลมนุษย์นะครับของโทนี่โทนี่ชอปเปอร์นะครับ แล้วก็ผลที่ 4 เป็นผลโซโซนะครับ เป็นผลช้างนะครับ อันนี้ของใครก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ผลที่ 5 นะครับ เป็นผลอูชิอูชิหรือว่าผลควายนะครับ เป็นของใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ผลที่ 6 นะครับ เป็นผลโทริโทรินะครับ นี่เป็นผลของใครวะ ไอ้เชี่ยกูลืมชื่อว่ะ ไอ้ตัวนี้ตัวเด่นอยู่ ขอนึกแป๊บ ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กเมาโก้ เออ ไอ้เหี้ยคิดนานทำไมวะตัวเด่นไอ้เหี้ย มา เรามาเริ่มจากผลแรกกันเลยนะครับ กินอย่างโหดเหี้ยมไปกันเลย จุกรูกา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 ปู้เสร็จแล้วนะครับ มา เรามาดูมีทั้งหมด 3 skill โอ้โห ซึ่งถือว่าน้อยนะครับ ถือว่าน้อยนะครับ แต่ว่าก็ถือว่ายังมี skill นะครับ โอ้โห มาเรามาดูกันเลยนะครับ มาเริ่มจาก ปล่อยเจ้าไอ้ไม่เอาเดี๋ยวอันนี้เลือดมันน้อยต้องจานปล่อยอาจารย์ขี้บูมานะครับ แป๊บ โอเค ปล่อยอาจารย์ชีบูมาอย่างนี้แล้วก็ skill 1ว้าวจะเป็นการแปลงเป็นยีราฟว้าวอย่างเท่นะครับท่านผู้ชม นี่ดูหน้าดิ ไอ้ยะอย่างเท่อะเหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ โอเค skill ที่ 2 จะแปลงเป็นยีราฟเมื่อกี้เป็นครึ่งคนชิ่งครึ่งยีราฟอันนี้เป็นยีราฟแบบเต็มตัวแล้วก็จะมีสถานะ jump boost กับ speed ด้วยนะครับ แงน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 จะวิ่งเร็วกว่าเดิมนะครับ โอเค มานะครับที่ skill ที่ 3 นะครับ ใช้ไม่ได้อ๋อมันต้องใช้กับร่างนี้นะครับ แล้วก็ตุ่มโอ้โหเลือด20ตายนะครับเมื่อกี้เลือด20ตายนะครับ อ๋อ damage อยู่ที่ 20 แล้วก็ทำให้ติดสถานะ slowness แล้วก็สถานะ อะไรก็ไม่รู้นะครับ อีกอันผมก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคไปที่ผลต่อไปเพื่อไม่ให้การเสียเวลากันเลยจุกรู มากันที่ผลที่ 2 ก็คือผลโมกุโมกุผลตัวตุ่นนั่นเอง กินอย่างโหดเหี้ยมโอเค กินเสร็จแล้วก็เราไปดูมีทั้งหมด 3 skill นะครับโอ้โหถือว่า น้อยนะครับเหมือนตัวเมื่อกี้เลยนะครับผลนี้จะเป็นการ skill ขุดดินมั้งเรามาดูอาจารย์ชิวนะครับโอ้ นี่ครับจะทำให้เรากลายเป็นตุ่นนะโอ้อย่างเท่จะทำให้ขุดดินเร็วขึ้นเปล่าผมแป๊บนึงนะ0โอ้นี่ครับจะทำให้ขุดดินเร็วขึ้นนะครับ ว้าวขุดดินเร็วมากครับผู้ชม นี่เห็นไหมถ้าเป็นปกตินะ นี่โอ้มันก็ขุดดินเท่าเดิมปะวะ แล้วไม่มีอะไรดีเนี่ยเหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ แป๊บเป็นอมตะก่อนไอ้เชี่ยมันก็เหมือนเดิมไง มันก็ความเร็วเท่าเดิมปะวะ เออ skill 2ดิ เป็นการตบโอ้13 ถือว่าโอ้ยตีธรรมดาจะ4นะครับนี่ครับเป็นร่างตุ่นตีธรรมดาจะ4นะครับแล้วก็ให้ใช้ skill 2ปั้ง13เลยนะครับโอ้โหช่างสุดยอดเลยนะครับโอ้นี่ไงอ๋อขุดก้อนหินเหรอ แป๊บหนึ่งนะ ผมเสกหินแป๊บ ขุดก้อนหินหรือ โอเค GME MODE 0ไอ้เหี้ยคุณไม่เข้าเลยแล้วมันให้ขุดเลยว่าเอฟเฟกเนี่ยเอฟเฟกนี่คือเอฟเฟกอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเค โอ้ยมา skill ที่3นะครับคืออะไรวะ โย่นี่เลือด58ปึ๊บ ไม่ทำ damage ทำอะไรขุดดินป่ะ อะไรอ่ะ งี้ป่ะ แป๊บ อู้ ว้าวว้าว ว้าว อะไรกันนี่ โอ้โห map ไม่โหลดนะครับเมื่อกี้ map ไม่โหลด ว่าเป็นการถางพื้นที่นะครับซึ่งโคตรเท่ไอ้เหี้ยแล้ว map เป็นอะไรเนี่ย เอาแล้วกูเข้าไปอยู่ในดินได้ไงโอ้ยน่ารำคาญจริงๆเลย ว้าวแต่เมื่อกี้เป็นการขุดคล้ายๆขุดเอ้ย ทำไมเป็นหนึ่งนะดูอย่างนี้มันดูตัวเตี้ยๆเนาะแต่ทำไมตอนแบบ กับอาจารย์ซูผู้โอ้อาจารย์ซูไม่เตี้ยกว่าอาจารย์ซีบีทำไมตอนอย่างนี้มันดูสูงๆวะ โคตรแปลก อุ้ยอุ้ยแน่ไม่ให้แม่ หรือว่า skill โอ้นี่ไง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 โคตรเท่โคตรเท่โคตรเท่ เป็นไงแป๊บ นี่ โอ้จะเป็นการถามวิธีประมาณนี้เลยนะครับซึ่งเท่มากนะครับใช้ไม่ได้ต้องเป็นร่างตุ่นก่อนนะครับถึงจะใช้ได้ แงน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 ประมาณนี้เลยนะครับไปที่ผลต่อไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลากันเลยดีกว่า มากันที่ผลต่อไปก็คือผลฮิโตฮิโต ของ โทนี่โทนี่ชอปเปอร์นะครับเป็นผลโมเดลมนุษย์นะครับกินกันเลยนะครับอันนี้ผมเป็นมนุษย์แล้วกินมันจะมี skill ป่าวะ Give gain some element แปลว่าอะไรวะไม่รู้อ่ะกูโง่อังกฤษขอโทษ ไอ้เหี้ยไม่มี skill
What? What the fuck?
ฮัลโหล อะไรกันนี่ ไม่มี skill ครับท่านผู้ชม ว้าวสุดยอดจะต้องมอบกล้วยทอดให้5ถุง โอเคไปที่ผลต่อไปกันเลยดีกว่า มากันที่ผลต่อไปก็คือผล อะไรวะลืมชื่อ โซโซนะครับใช่ปะวะกว่าไม่ถูกกูขอโทษด้วยเป็นผลช้างนะโอเคกินอย่างโหดเหี้ยม มาเราไปดูที่ skill กันเลยนะครับมีทั้งหมดว้าว skill แม่งอย่างเยอะโอ้โห แล้วกูจะเสียงดังทำไมวะขอถามหน่อยเถอะก็เรื่องของกู ไอ้เหี้ยกูคุยคนเดียวอ่ะกูเริ่มชักจะหนัก skill 1ปั๊บโอ้โหกลายเป็นช้างนะอุ้ยทำไมเมื่อกี้ช้างมันดูตัวที่ ตัวเตี้ยกว่าตัวตุ่นวะเห็นไหมจำได้ไหมจำมุมมองนี้ไว้นะตัวตุ่นแม่งดูสูงกว่าเชี่ยนี้อีกแล้วช้างอะไรวะโอ้โหมีความช้าแต่ช้างจะมีความถึกนะครับ จะให้ความถึกมานะครับโอ้โห แต่ว่าแม่งโมเดลแม่งเท่อยู่นะ เนี่ยไอ้เหี้ยสวยอยู่สวยอยู่ โอเคไปที่ skill ที่2กันเลย ตึง ว้าว อันนี้จะเป็นครึ่งคนครึ่งช้างนะครับ มีความสามารถถึงนะครับ แล้วก็ตีแรงขึ้นไหมโอ้ damage ที่ 4 เลยนะครับ จะตีแรงขึ้นนะครับ โอเค ลองไปร่างช้างใหม่อีกรอบนะครับ damage ที่เท่าไหร่ เอ้ย damage ที่ 1นะครับ ว้าว สามารถวิ่งชนได้เปล่า แป๊บผมขอลองวิ่งชนดิ เพราะส่วนมากช้างมันจะวิ่งชนได้ ตุ่มเอาไม่ได้นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราอย่างนี้ แล้วก็ลงมาเหยียบ ตึ๊กโอเคนะครับ ไม่เป็นหาอะไรสักอย่างเลยนะครับ โอเค ไปที่ skill ที่ 3 กันเลยดีกว่า เดี๋ยวหานี่ก่อน นี่ ทดลองกับพวก MP โง่ก็แล้วกัน จู้เอากดไม่ได้ครับ skill 3กดไม่ได้ต้องเป็นร่างคนครึ่งคนครึ่งช้างเอ้า โอ้นี่ไงเอามัน bug เมื่อกี้ bug เมื่อกี้ bug เอาใหม่เอาใหม่นะเอาใหม่นะ ต้องเป็นร่างช้างอย่างเดียวปึ๊บ โอ้โห damage ที่ 13นะครับ ซึ่งโหดเหี้ยมมหาไดนะครับโอ้กูพูดไปเรื่อยละดูก็อีกทีแบบชัดๆชัดๆปั้งโอเคประมาณนี้นะครับ NPC นี่แตกคาที่เลยนะครับ โอเคไปที่ skill ที่ 4 กันเลยนะครับ ชื่อ skill เหยียบหมานะครับ ต้องเป็นร่างนี้ก่อนมั้ง อะไรอะ โอ้ยเชี่ยกูตกใจหมาเกือบตายนะครับ โอ้โหเฮ้ยแม่งไม่ให้ซุ้มให้เสียง เรามาลองดูกันว่า damage จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เสกอาจารย์มูก้าออกมานะครับ เลือด150ตุ้มโอ้โหนะครับ โอ้โห เลือดเหลือ124แล้วแม่งหายไปไหนวะ เลือดเหลือ124แสดงว่า damage น่าจะอยู่ประมาณติ๊กตอกติ๊กตอก26นะครับ โอ้โห ซึ่งถือว่าแรงมากนะครับ ถือว่าแรงอยู่นะครับ ไม่ใช่แรงมาก โอเค ต่อไปนะครับ skill ที่ 5นะครับ ต้องเป็นร่างช้างอีกแล้วไม่ต้องสลับร่างไปมาคุณหน้าหมาเลยอู้ตกใจหมดเลยนะครับ โอ้โห damage อยู่ที่ มันจะเป็นเหมือนช้างกระทืบพื้นใช่ไหม เดี๋ยวลองดูดิโมเดลมันจะเปลี่ยนไหมโอ้ยเฮียนี่แหละเฮียเอ้ยแม่ง skill ว่าโคตรตกใจอะ หรือว่ากูขวัญอ่อนไปเองวะแต่มันจะเป็นประมาณนี้ damage ที่ 10 กันเลยนะครับ แล้วก็ skill ที่ 6 นะครับ จะเป็นการปล่อยงวงหมาออกไปอย่างนี้นะครับงวงช้าง เออตุ้มโอ้โห damage ที่ 10 แล้วก็ทำให้ติดสถานะอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอ้โห ซึ่งถือว่าเท่มากนะครับ ถือว่าโดนหมาหนึ่งทีตาย 10 ตัวเลยนะครับ โอเค ไปที่ผลต่อไปเพื่อไม่ให้การเสียเวลากันเลยดีกว่า มากันที่ผลต่อไปก็คือผลอุชิอุชินะครับ หรือว่าผลควายนั่นเองนะครับ โอ้โห อย่าเน้นมาก อย่าเน้นมากนะครับ ผมไม่รู้ผลควายว่าน่าจะผลควายแหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ โอเค เราไปดูมีทั้งหมด โอ้นี่ไงผลควายกูเดาไม่ผิดด้วยไบซันกระทิงใช่กระทิงไม่ใช่ควายนะครับ กระทิงมันก็เหมือนกันนี่แหละ พวกควายนะครับ ผมก็ขอโทษที่ใช้คำหยาบด้วยนะครับ โอเค มานะครับ เรามาเริ่มจาก skill แรกนะครับทำให้เรากลายเป็นควายนะครับ ซึ่งกูอยากเป็นไหมอุ้ยแต่ว่าเท่นะ เฮ้ยโมเดลใช้ได้อยู่ ระยะอย่างเท่อะกูอยากเป็นก็ได้โอ้ย damage อยู่ที่ 4นะครับ โอเค แล้วก็ skill ที่ 2จะแปลงเป็นควายแบบเต็มตัวนะครับ แล้วก็ทำให้ อุ้ยนะครับจะพุ่งชนได้ด้วยนะครับตุ้มอย่างนี้เลยนะครับซึ่งเท่มากเลยอุ้ย น่าจะเป็นกระทิงนะโอ้ยอย่างนี้นะครับโอ้โหชนทีนี้ damage ที่ 2เลยนะครับโอ้โห แล้วก็ทำให้วิ่งเร็วด้วยนะครับ ซึ่งเท่เท้ามะพร้าวให้นะครับไอ้เชี่ยอะไรวะมันต้องเฟี้ยวฟ้ามะพร้าวแก้วไม่ใช่เหรอกูเท่เท้ามะพร้าวฮีคือเชี่ยอะไรวะเฮ้ยช่างมันเถอะ แล้วก็ไปที่ skill ที่ 3 กันเลยนะครับ skill ที่ 3 จะเป็นการสีไวโอลินทำให้ศัตรูตายคาที่ว้าวตกใจหมดเลยนะครับโอ้โหเชี่ยมันมีแต่ skill ทำให้กูขวัญอ่อนเว้ยเห็นไหมควายบินนะมึงเห็นไหม หมา NPC เลือด20นะครับ ตูมโอ้โหจังหวะนี้ครับพุ่งชนแหลกกระแบกแขกตายนะครับโอ้โหโคตรโหดกระโดดตายนะครับ damage อยู่ที่6เลยนะครับตู้มเห็นไหมครับโอ้โหไม่เห็นหรอกครับแต่ว่าเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆว่า damage อยู่ที่6นะครับโอเคต่อไป skill ที่4นะครับจะเป็นกรงเล็บควายนะครับ อะไรวะต้องใช้ร่างนี่เหรอ โอ้ยเย้ยกูตกใจโอ้ย damage แรงกว่า25นะครับมาเลือด25ตายนะครับนี่โอ้ยอันนี้เลือดมันไม่เต็มนะครับดูกันโอ้ยเชื่อเลือดมันไม่เต็มกันสักตัวเลยว่ะเสกอาจารย์ชิบุระออกมาดีกว่า ไอ้เชี่ยกูเสกมาเยอะเลย มา skill 4โอ้ยประมาณนี้ครับ damage อยู่ที่26นะครับอุ้ยถือว่าแรงนะ26อ่ะถือว่าหมาตายได้10ตัวกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหตีตีตีว่าผมชอบผลนี้จังเลยแม่งเท่ผมชอบตอนมันวิ่งชนเนี่ยเอ้ยมาดิไออาจารย์ชิบุระไอ้เชี่ยแล้วมันคือเชี่ยอะไรชื่อคือชิบุระว่ากูพูดไปเรื่อยใช่ไหมเลย เออนี่โอ้โหโคตรเท่นะครับไปที่ผลต่อไปเพื่อไม่ให้การเสียเวลากันเลยดีกว่า มากันที่ผลสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือผลโทรี่โทรี่โมเดลนกฟินิกซ์นั่นเองนะครับของเมาโก้ โอเคนะครับโมเดลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งผลนี้นะครับในเรื่องนะครับแรงกว่าผลสายโลเกียเลยด้วยซ้ำนะครับซึ่งผมว่างครับกินไปแล้วนะครับมามีทั้งหมดโอ้โห skill แม่งเยอะชิบเป่งเลย ไอ้ห่ารากไอ้ยะ skill แม่งเยอะจริงไม่ติงนางนะครับโอ้โหไอ้เหี้ยมี6 skill ก็ไม่เยอะเท่าไหร่แม่งก็เยอะแหละเออ กูนี่ก็ไม่เยอะไอ้เหี้ยแม่งเยอะเขาก็ไม่เยอะเลยคือว้ายเชื่อลิ้นพันไปหมดเลย skill แรกจะทำให้เรากลายเป็นฟีนิกซ์นะครับซึ่งเท่มากนะครับซึ่งถ้าเป็นแบบมีชีวิตเราก็จะบินได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหซึ่งเท่ทำมะฟ้าวตายนะครับโอ้โหเชื่อกูพูดไปเรื่อยชิบหายเลยประมาณนี้นะครับแล้วก็เราบินจิกได้ไหมถ้าผมอยากบินจิก นะครับประมาณนี้นะครับซึ่งเท่โคตรเลยนะครับโอ้โหประมาณนี้เลย ประมาณอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ตอนบินนี่ก็เท่มากเลยนะครับ โอเคนะครับ เอาใหม่เอาใหม่นี่นะครับประมาณนี้เลยโอเคผมขอเป็นอมตะเพื่อเป็นการง่ายต่อการรีวิวแต่มันต้องมี skill ที่ใช้มีชีวิตอยู่โอเคเป็นมีชีวิตไปก่อนแล้วก็ skill ที่2นะครับจะทำให้เรากลายเป็นนี่ครับร่างคนร่างฟีนิกซ์ผมจะไม่ตีมันก็แล้วกันนะแล้วผมขอเป็นอมตะแล้วไปใส่มันก่อน โอเคผมจะให้ดู damage ว่าจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าโอเคครับ damage ไม่เพิ่มนะครับ MEMODE 0ปั๊บโอเคนะครับแล้วก็ skill ที่3นะครับจะเป็น skill heal ตัวเองนะครับแต่ว่า บัมบึมบึมเอ๊ะเห็นไหมครับมันจะฮิวตัวเองดูสังเกตที่เลือดสังเกตที่เลือดเห็นไหมเลือดผมขึ้นแบบรัวๆเลยนะครับเอาใหม่เอาใหม่ดูกันอีกทีผมขอเป็นร่างนี้เพื่อความเท่เท้ามาฝาวตายนะครับเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมสังเกตที่เลือดสังเกตที่เลือดเลือดด้านล่างเห็นไหมเลือดผมขึ้นรัวๆเลยนะครับโอเคซึ่งเพิ่มเยอะอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ skill ที่4นะครับ แป๊บๆผมขอเป็นอมตะดีกว่า พวก skill ทำ damage ผมขอเป็นอมตะนะครับโอ้ยเฮ้ย ปั๊บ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 โอเคนะครับ มา skill ที่4นะครับโอ้ยนะครับจะเป็นประมาณอ๋อจะเป็น skill heal นะครับน่าจะเป็น skill heal นะครับลองดูนะครับแป๊บหนึ่งนะครับดาบเพชรมันอยู่ใกล้มือกูเอาดาบเพชรเลยก็แล้วกัน ผมขอเป็นร่างอันนี้ก่อนได้ไหม แป๊บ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 ร่างนี้ก่อน มันต่างกันไงวะนี่สตีมันใกล้ตายมั้ง แล้วก็ skill นี้ ตึงนี่ครับจะเป็นการฮิวอยู่ที่5เลยนะครับโอ้โห5แบบเน้นๆนะครับซึ่งถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ skill ที่ 6นะครับ จะเป็นการปล่อยคลื่นพลังรังสีบวมนะครับโอเค นี่นะครับ จะเป็นประมาณนี้ครับว้าวอุ้ยซึ่งเท่มากเลยนะครับโอ้โหท่านผู้ชม แล้วก็ไปไกลอยู่พอสมควรเลยนะครับนี่ครับเจ้าแก่น้อยตายเถอะโอเค damage อยู่ที่เท่าไหร่เมื่อกี้ผมลืมดู โอ้ damage ที่12นะครับโอเคแล้วก็ skill ที่6กันเลยนะครับ จะต้องใช้ในร่างนกฟินิกซ์หรือ อะไรวะ อะไรเนี่ย Tensuno so on can only be อ๋อใช้บนอากาศ โอ้ โอ้ยากูตกใจอุ้ยเชี่ยแรงมากเลยครับท่านผู้ชม แล้วเมื่อกี้แรงมากเมื่อกี้แรงมากผมแบบเห็นแบบทีนี้แบบ ถ้าโดนหมาทีนี้ตาย10ตัวนะครับ โอเคดูกันอีกรอบ ไอเชี่ย cooldown นานถ้า cooldown มาผมจะบอกนะครับ โอเค ตอนนี้ cooldown ก็มีเยอะมาแล้วนะครับ มา skill 6ใช่ไหม นี่นะครับ เลือด150ปักปักโอ้โห damage ที่60 damage อยู่ที่60เลยนะครับโอ้ยเฮ้ยกูจะตะโกนโคตรเจ็บคอเลยนะครับกูโง่ใช่ไหมโง่จริงๆเลยนะครับโอเค ไปที่ผลต่อไปไม่ไม่ไม่เป็นไรครับไปการจบคลิปเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ไป โอเคครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันละกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ โอเคนะครับ แล้วในคลิปหน้านะครับ ผมจะทำเอาชีวิตรอด One Piece Story นะครับ โอเค ก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมขอสัก10,000 ล้านไลค์นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ